ครับ YouTube Nattee Channel นะครับจะพามาชมการฟิตซ้อมบุญหลงคลองสวนพลูรีสอร์ทนะครับ ครับเห็นข้างหลังนี่ก็คือเจ้าบุญหลงนะครับ ครับมีครูวารุณีสอเพลินจิตนะครับอดีตแชมป์มินิฟลายเวทเวทีมวยราชดำเนินนะครับ ติวเข้มให้บุญหลงนะครับ บุญหลงคลองสวนพลูรีสอร์ทนะครับจะเจอกับเพชรสมานสอสมานกาเมนนะครับ วันศุกร์ที่เก้าตุลาคมนี้นะครับเวทีมวยนานาชาติรังสิตนะครับถ่ายทอดทางช่อง ทู ฟอร์ ยู มวยมันวันศุกร์นะครับ ก็จะเป็นการชิงแชมป์มวยมันวันศุกร์ด้วยนะครับรุ่นซุปเปอร์เฟเธอร์เวทนะครับซุปเปอร์แบนตัมเวทนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์นะครับ บุญหลงคลองสวนพลูรีสอร์ทครับติดตามครับ อืมลีลาซ้ายบุญหลงนะครับ ครับวีวีนะครับวีวีสวยสังหารวีวีโมเดลเจ็ดแปดเก้านะครับวันนี้นะครับ นายเทรนเนอร์นะครับฝีมือดีครับก้องพิภพเพชรยินดีครับ จับเป้าให้นะครับเป็นโค้งสุดท้ายนะครับต่อยวันเกิดเสี่ยโบ๊ทนะครับวันที่เก้าตุลาคมนะครับ รับชมได้นะครับทางมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้ามวยไทยสองพันนะครับ ครับโค้งสุดท้ายของวีวีนะครับ YouTube Nattee Channel นะครับพามาเช็คฟิตนะครับวีวีนะครับ ครับต้องไปพบนะครับ train ให้นะครับโค้งสุดท้ายครับ ครับจะเจอกับน้องเฟิร์สนะครับน้องเฟิร์สสิทธิ์ป้อมเพชรนะครับเก้าตุลาคมนี้ครับนัด Happy Birthday เสี่ยโบ๊ทนะครับติดตามครับ นะครับเดี๋ยวเรามาดูสัมภาษณ์นะครับบุญหลงคลองสวนพลูรีสอร์ทกับน้องวีวีนะครับ
ก็ซ้อมดีครับ ซ้อมดีเป็น นักมวยคนเดียวของเพชรยินดีนะครับที่ต่อยในวันวันเกิดของผมนะครับไม่รู้จะรอดหรือเปล่า รอดนะ เพราะว่าเพชรสมานเมื่อสักครู่ที่ไปดูมาเนี่ยเขาได้ความรวดเร็วนะครับด้วยความรวดเร็วสมองมวยอะไรเนี่ยน่าจะดีกว่าเราแล้วเราก็มีลูกหนักที่จะเอาไปเป็นตัวช่วยในการชก อยู่ที่เขาแล้วครับอยู่ที่เขาแล้วว่าจะว่าเป็นยังไง
ครับลองพูดนิดนึงอ่ะ
จากที่เสี่ยโบ๊ทไปดูบุญเอ่อเพชรสมานครับที่ได้ดูกับบุญอยู่กับบุญหลงตลอดในการฟิตซ้อมนี่ดูแล้วเนื้อตัวร่างกายความพร้อมใครดีกว่ากันครับ
ก็ตั้งใจนะทีนี้บุญหลงโตขึ้นเยอะ เมื่อก่อนเป็นเด็กเกรียนๆคนหนึ่งใช่ไหมทีนี้ก็เลิกเกรียนแล้วครับเป็นเด็กที่มีรู้ความรู้ความอะไรอะความนึกคิดที่ดีขึ้นรู้จักหน้าที่ของตัวเองนะครับก็ก็ก็ดีใจที่บุญหลงเมื่อสองปีที่แล้วเป็นแบบหนึ่งแต่วันนี้ก็เป็นอีกแบบหนึ่งแล้วครับก็ดีใจที่เราทำเด็กคนหนึ่งให้เจริญเติบโตทางความคิดมาได้ดีใจครับดีใจ
ลองพูดถึงไฟล์นี้หน่อยเราเป็นขุนพลที่ดีคนเดียวเท่านั้นเองชกวันเกิดลูกพี่เป็นไงบ้างกดดันไหม
ก็ไม่กดดันครับตั้งใจครับ
อ่า
เป็นคนเดียวที่เข้าไปชกครับก็ตั้งใจครับอยากเป็นแชมป์ครับ
ครับ อ่าเราเคยเป็นแชมป์อะไรมาบ้างอะครับ
ไม่ไม่เคยครับ
เคยชิงไหม
ไม่เคย
ครั้งแรกในชีวิตเลย
ครับ ก็ครั้งแรกครับ
เราได้ศึกษาเทปการชกของเพชรสมานมา
ดูครับดูครับ
มีลูกไหนที่เรารู้สึกว่ามันจะเป็นจุดอันตรายของเขา
เขาไวครับ
อืม
เขาถอยเตะอะไรเงี้ย
อืม แล้วเราวางแผนไว้ยังไง
ก็ดูบนเวทีครับก็เราก็มีลูกหนัก
อ่า
เขาก็ขยับเข้าไป
ครับพิกัดร้อยยี่สิบสองป่ะ
ครับ
น้ำหนักนี้เป็นไงบ้าง
ก็ได้ครับ
ครับไม่ไม่ไม่คุมเยอะคุมประมาณเท่าไหร่ห้าโลได้ไหม
หกเจ็ดโลได้ครับ
ประมาณหกเจ็ดโลเลยนะอืม ฝากอะไรแฟนคลับซ้ายปรมาณูนิดนึง
ก็ ฝากช่วยเชียร์ด้วยนะครับจะอยากเป็นแชมป์อยู่ครับต้องเอาแชมป์ให้ได้ครับ
ครับโอเคนี่บุญหลงวีวี่วีวี่ชกคู่ไหนนะครับ
คู่สิบค่ะ
คู่สิบต่อยกับใครอะครับ
ต่อยกับน้องเฟิร์สเกียรติป้อมเพชรค่ะ
เคยเจอไหมคนนี้
เคยค่ะ
เป็นไงอะผล
แพ้ค่ะ แพ้คะแนนหนูแพ้คะแนนค่ะ
ครั้งเดียว
ใช่ ตอนนั้นหนูยังไม่เป็นมวย
อ่า อ๋อ แล้วในวันศุกร์นี้เราต้องเตรียมอะไรเป็นพิเศษไหมในการเจอคู่ปรับเก่าคนนี้
ก็ ก็ความแข็งแรงแล้วก็
บู
ใจค่ะ ใช่
อ่า แล้วไฟล์นี้มาเก็บตัวพี่ดีอะครับหรือว่า
เออก็ก็ซ้อมอยู่ค่ายแล้วก็มา
อ๋อ
ที่นี่บ้างค่ะ
อ่าได้มีคู่ซ้อม
ค่ะ
ซ้อมซะขนตาหลุดเลยดูสิ
เออ <laughs> ตาเปลี่ยนสีเลยนะซ้อมดีตาเปลี่ยนสีเลย น่าจะมัน ศุกร์นี้
ใช่ค่ะ
ครับอ่าฝากแฟนคลับวีวี่หน่อยให้ตามเชียร์หน่อย
ก็ฝากติดตามแล้วก็ฝากเชียร์วีวีมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าด้วยนะคะ หนูจะตั้งใจทำหน้าที่ให้เต็มที่ค่ะเหมือนเดิมค่ะ ไม่มีผิดหวังค่ะ
โอเคขอบคุณครับ
ค่ะ
ครับเนี่ยนะครับเป็นการมาเช็คฟิตนะครับบุญหลงนะครับแล้วก็น้องวีวีนะครับค่ายมวยเพชรยินดีอะคาเดมี่นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดติดตามนะครับกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ